สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนะครับ เป็นน้ำใสต้มยำ ก็จะมีหมูสับนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นปลานะครับ แล้วก็ลูกชิ้นนะครับ ก็ทำการเติมพริกนะครับ แล้วก็เติมน้ำปลา เพราะค่อนข้างเปรี้ยวแล้วนะครับ เพราะว่าเติมมะนาวมาให้แล้วนะครับ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติ หลังจากนั้นเราก็ตักชิ้นปลานะครับ แล้วก็เส้นเป็นเส้นบะหมี่นะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็เป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับ แล้วก็เติมพริกน้ำปลานิดหนึ่งนะครับ สีสันน่าทานนะครับ แล้วก็ทำการคลุกเคล้านะครับ ให้ข้าวกับกะเพราเข้ากันนะครับ แล้วก็ตักคำแรกนะครับ เน้นใบกะเพรานะครับ ส่วนคำที่สองนะครับ ก็เป็นไข่ดาวนะครับ คำที่สามก็ไข่ดาวนะครับ ก็แวะปั๊มนะครับ ทานข้างนอกนะครับ ไม่ทำเองนะครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจบนะครับ ลืมทานมื้อเที่ยงกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ